เมาเป็นข้ออ้างหรือเปล่า
เออหรือเปล่านะ
เออ
เออเปิดไม่ได้สักทีก็เลยแบบกินเข้าไปแล้วก็
เอาเลย
ปฏิบัติเลย
เอ้ย
หรือเปล่า
อ๋อ
เออ มัน
เออ
บอกว่าแบบ
เธอเขินไหมเอาจริงๆอุ้ยเดี๋ยวก่อนฉันจะถามเธอว่าเขินไหมทำไมก่อนอย่าเอาผ้าปิดหน้าแล้วต้อง
เปล่าหนูแบบหนูแค่แบบขำอ้าปากใหญ่เฉยๆหนูไม่ได้หาวสักหน่อยแต่กิน
รู้ว่าเขิน ไม่หมายถึงว่าเขินหรือเปล่าเอาผ้ามาปิดอย่างงี้อ่ะเป็นไง
อ๋อไม่
คือเอาจริงๆ
ซีนนั้นเหรอเอาจริงๆเขินเป็น
เออ
love scene ที่หลิงเขิน ใช
เพราะเรามองเขาเป็นออมหรือว่ามองเขาเป็น
่
เอิญที่เขินเนี่ย
เพราะว่า
มันร้อนแรงอ่ะ
เพราะว่า คือมันด้วยที่ว่าแบบ รักเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมันบวกกับเรากิน แอลกอฮอล์เข้าไปมันก็เลยทำให้เราไม่มีสติ ก็เลยแบบ ความรักมันพาไปค่ะ
อื
ใช
อืม
ม่ แล้วก่อนเล่นน่ะมีเตรียมไหมเอาจริงๆเราต้องแบบนิดนึงว่ายังไงเพราะมันก็เป็นฉากที่แบบเนาะถึงต่อให้เราจะสนิทกันแล้วก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีนิดนึงค่ะเพื่อที่จะแบบว่า อันนั้นอ่ะจะจำได้ว่าซีนนั้นมันถ่ายยากมากจริงๆอุปสรรคมันเยอะนะ มันแบบตั้งแต่โซฟาไปขึ้นห้องเลย ตั้งแต่โซฟาขึ้นห้องมันก็ไม่ง่ายนะ
ใช่เพราะว่าในเรื่องคือเขาเมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็แบบ love scene อะคนอาจจะถามหาถึงแบบ love scene ในซีรีส์ของเราคือมันจะมีแบบหลายเลเวลอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราว่าอันเนี้ยคือเลเวลที่แบบว้าวอะเป็นเลเวลที่ค่อนข้างแบบมีแอลกอฮอล์มาผสมอะไรเงี้
ใช่ใช่
เป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับหลิง
ยมัน แล้วก็ไม่มี blocking ด้วยตอนนั้นพี่นายอะค่ะผู้กำกับคือไม่ให้
อ่ะ
blocking ก็คือแค่บอกว่าเออทำประมาณนี้แล้วที่เหลือก็ให้เรา improvise เองเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเขาแค่
หลิงว่าน้องออมจำผิด
อะไรกัน
มันมีการบล็อก
อันไหนเอ่ยโอ้ยผิดอันน่ะ
โซฟา
เอาโซฟาขึ้นมาขึ้นมา
โซฟาแล้วก็ขึ้นไปคือการหมุนอะไรเงี้ยเรามีบล็อก
มีบอกว่า
อ๋อคุณไม่ได้ flow คุณคิดว่าเขา flow เหรอคุณคิดว่า
ไม่ตอนอยู่บนเตียงอะมีหรอ
อ๋อตอนอยู่บนเตียงอ่ะไม่มีแต่โซฟา
เอออันนั้นบอกต้องบอกอยู่แล้ว
เออ เออ
โหมีคนเข้ามาถามโซฟาถึงห้องเลยเหรอลูก
ใช่จ้า
เมาไง กินแอลกอฮอล์
เมาไง
แต่เราไม่ได้เมานะเราจะไปตามน้ำกับเธอทำไมเนี่ย
เออ เออเธอก็แบบไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
อือหือ
ก็ฉันมันเอิญสนิทาดาดาราสาวที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นี่นา
และ เออ ฉันแบบอิจฉาคู่เธอเหลือเกินเนี่ยตอนนี้นะรู้สึกแบบไม่รู้จะสิงใครดีแล้วตอนเนี้ยอยากจะสิงทั้งคู่เลยนะคะอ่ะแต่ว่า เมื่อกี้บอกว่าวับแต่คิดว่าพอใกล้ๆจบมันน่าจะต้องมียิ่งกว่านี้หรือเปล่าใช่ไหม
มันก็จะเป็นแบบ ความสวยงามมากกว่าค่ะ
อ่าอืมอืม
อืม ไม่อยากให้แบบโฟกัสแค่ตอนนั้นนะเพราะว่าแบบโดยรวมแล้วเนื้อเรื่อง
อ่า
มันถูกออกแบบมาแล้วให้มันแบบพอดีกัน
อืม
เออ อย่างที่บอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เขาก็ให้คำจำกัดความว่าเป็น sapphic
อืม
ใช่ไหมเพราะหลายคนอาจจะงงเอ๊ะคนอาจจะชินก่อนหน้านี้คนอาจจะชินกับคำว่ายูริมา
ค่ะ
sapphic คืออ่ะสองคนอธิบายให้เป็นแฟนฟังหน่อยว่ามันต่างกันยังไงสำหรับคนที่อาจจะแบบเพิ่งมาโดนคุณตกจากตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่า
อืม ได้ค่ะ
อืม เอาไหมอ่ะ sapphic มันคือ sapphic เป็นชื่อเรียกเวลาแบบเรียก เวลาเพศหญิงรักเพศหญิงไม่ว่าจะเป็นแบบทอมกับดี้หรือเลสเบี้ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือผู้หญิงที่กับผู้หญิงอะเขาจะเรียกว่า sapphic หมดเลยแล้วเราก็เลยเรียกว่าซีรีส์ sapphic อย่างเงี้ยค่ะใช่สำหรับคนที่สงสัย
อืมคือ ใช่จริงๆคือตอนเนี้ยมันมี หลายคนที่ยัง identify ตัวเองไม่ได้ว่าตัวเองอ่ะเป็นตกลงคือตัวเองเป็นยังไงอะไรยังไงแต่จริงๆอ่ะ
category ไหนอะไร เออ
มัน ไม่ต้องแบบหลีกว่าไม่ต้อง identify ตัวเองขนาดนั้นก็ได้สุดท้ายก็คือเจอคนที่รักอ่ะมันก็คือความรักแล้วแต่ศัพท์นี้เอาไว้ให้กับคนที่ยังแบบ
อ่า
identify ตัวเองไม่ได้เราก็เลยเรียกว่า
ใช่
sapphic เราไม่ได้อยากแต่ง แบบแต่งเยอะขนาดนั้นค่ะสุดท้าย
อืม แล้วจริงๆเรื่องของความรักกันเนาะมันไม่มีข้อจำกัดทางเพศทางใดๆ
ก็คือ
ถูกต้องค่ะ
อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ไม่มีข้อจำกัดเลยค่ะ
ใช่
นี่ทุกคนเขาก็บอกว่าอยากให้ถึงวันจันทร์เร็วๆอยากให้ถึงวันจันทร์เร็วๆแล้วนะ
ตอนนี้วันจันทร์ไม่ใช่วันที่น่าเบื่อแล้วนะตั้งแต่มีใจซ่อนรักแล้วเพราะว่าทุกคนจะเจอพวกเราได้ตอนคืนตลอด
ไม่ อ่า เออ
สี่ทุ่มครึ่งช่องสามวันจันทร์นะ
เดี๋ยวนี้ทุกคนพร้อมสวัสดีวันจันทร์กันทั่วหน้าแล้วเพราะอยากให้ถึงเร็วๆจะได้เจอกับเราใช่ไหมคะ
ถูก
สวัสดีวันจันทร์
สวัสดีวันจันทร์
พรุ่งนี้วันจันทร์
จริงๆทั้งสองคนคิดไหมคะว่าเฮ้ย ผลงานของเราเรื่องนี้มันจะไปโดนใจจนแบบว่าแฟนๆแบบโหมันรักมันอะไรกันทั่วบ้านทั่วเมืองขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดถึงกันขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมีตั้งเป้าไว้หมายถึงว่า ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่หลิงตั้งเป้าหมายไว้ให้กับซีรีส์เรื่องนี้แล้วหลิงก็ดีใจมากที่แบบมัน แบบเหมือน dream come true อะไรอย่างเงี้ยเราแบบ
ใช่ค่ะ
achieve goal ของเราแล้ว
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
คือตอนแรกที่เล่นอ่ะเราตั้งเป้าไว้อยู่แล้วแหละแต่แค่เราไม่ได้บอกใครแค่นั้นเองเราก็คุยกันอยู่สองคนว่าแบบเออเราอยากให้มันเป็นแบบไหนแล้วมันก็เป็นจริงๆถึงแม้ว่าตอนนี้เราก็คือเหมือนอยู่ในขั้นแบบเราอยู่บนขั้นบันไดที่กำลังจะเดินขึ้นไปได้อย่างสวยงามอย่างเงี้ยในความรู้สึกออมนะอืม
ค่ะ ใช่ เออ
ก็ขอให้เป็นอย่างที่พวกเราตั้งใจไว้ด้วยค่ะ
แล้วหนูมีความกดดันกันบ้างไหมถามจริงๆเพราะว่าโอ้โหหลายๆคนแบบคาดหวังมากเลยคู่นี้มันคือเคมีของหนูมันฟุ้งมากเนาะแล้วพอมันมาอยู่ใน
อืม
part ของซีรีส์คนก็ยิ่งแบบคาดหวังว่ามันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆพวกเรามี pressure กันบ้างไหม
อืมจริงๆอ่ะหลิงอะกดดัน
อ๋อไม่นะ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าด้วยที่ว่าจริงๆอ่ะที่บอกว่าตั้งเป้าหมายไว้อ่ะก็คือตั้งไว้เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้หลิงแบบทำงานเพื่อที่จะแบบ ไปถึงจุดนั้นแต่ว่าคือระหว่างนั้นน่ะด้วยที่ว่าหลิงไม่ได้รู้สึกว่าหลิงแบบเล่นเก่งหรือว่าอะไรขนาดนั้นมันก็เลยแบบ พอเกิด มันเหมือนมีความย้อนแย้งอ่ะแบบอยากให้เขาเกิดขึ้นแล้วพอแบบเริ่มมีแฟนๆมาติดตามก็กังวลว่าเออเขาจะชอบตัวละครนี้หรือเปล่า
อืม
แล้วยิ่งจำนวนคนที่แบบเข้ามา support เราเยอะ
อืม
เราก็จะยิ่งไม่อยากให้เขาผิดหวังก
เออั
บสิ่งที่เราทำอ่ะเราคืออยากทำให้เขา enjoy กับเรื่องนี้ได้อะไรจากเรื่องนี้มันก็เลยแบบเกิด ย้อนแย้งนิดนึงแล้วก็มีความกังวลเกิดขึ้นระหว่างพอเสร็จนั้น
อ่า
อืม
ใช่แต่ตอนนี้ก็ดีใจที่แบบพอเขามาดูแล้ว
แส
feedback กลับมา
ฟีดแบ็ก
ด
ใน X อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชื่นชมแล้วก็
ี
อืม
อินกับซีรีส์ก็เลยแบบเออดีใจ
ไม่มีใครผิดหวังหรอกคุณก็ทำพิสูจน์ฝีมือแล้วขนาดนี้เนาะเขาก็แบบ happy มีแต่จะเกินความคาดหวังของเขาไปนะสิใ
ขอบคุณ
อืม
ช่ไหม
นะคะ
แสดงว่าคุณเป็นคนที่แบบคิดเล็กคิดน้อยมาก
เราเป็นคนที่แคร์คนอื่นมาก
อ้าว
ใช่เออใช่เขาเป็น pleaser
และขี้เกรงใจมาก
อ่า
อะทั้งคู่ต่างเป็น pleaser หมดเลย
อืม
เหมือนเขาจะกลัวคนอื่นคิดมากแบบเขาจะตามใจออมเขาจะตามใจคนอื่นอย่างนี้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช
อืม่
เออพี่เข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงแบบอะไรกับคู่เรามากนี่คือนั่งกันคือเหมือนคือเคมีเรามันเหมือนแบบ
<laughs>
เออพี่เข้าใจแล้วทำไมคนถึงอะไรขนาดนี้เนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ กับอ่ะนี่มีคนแซวเธอนะว่าเธอแอบหาหลายรอบจะบอกให้ว่าแฟนคลับเธอเขานั่งจับผิดอยู่นะออมแอบหาอีกแล้วเหรอหาอีกแล้วนะแสดงว่าหาบ่อยเหรอ หลิงบอกดิน้องเขาเป็นยังไงคนนี้
คะ
เออ
น้อง น้องก็ชาร์จแบตค่ะ
ตอนนี้วันนี้หลิงชาร์จมาแล้ว
เปล่าหลิงก็ประมาณนี้ <laughs> คือหลิงเป็นคนไม่ค่อยหาวใส่คนอื่นอยู่แล้ว
ไม่อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรกันเนาะ
<laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ว่าน้องคือ
เออเออ
แต่ว่าน้อง
ไม่เคยว่าอยู่แล้ว
คือน้องอ่ะแสดงว่าเขาอะอยู่กับเราเขาสบายใจที่จะทำใช่ไหม
เออ
บอเห็นเจอพี่หลิงโห อย่างเงี้ย
น้องยังเด็กอยู่บอกน้องยังเด็กอยู
เออ เอ่อเวลาเหมือน
เวลานอนต้องนอนอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่เหมือนเวลาเราอยู่กับคนที่เราสบายใจเราก็จะทำอะไรก็ได้ไง
อ่า
ใช่เพราะว่าอันนี้ถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องหาวเอาพูดถึงเรื่องหาวด้วยก็ได้ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ตลกตลกอยู่ในทวีตไม่ว่าเราจะหลับจะ
เออ เออ
หาวจะนอนไม่ยอมตื่นในซีนอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดจากความแบบไว้วางใจทั้งนั้นเลยอะ
อื
เออ
คือเหมือนกับ
ม
กองใจซ่อนรักเนี่ยเป็นกองที่เหมือนบ้านอะมีขนมมีแบบผู้ใหญ่ใจดีมีเพื่อน ร่วมกองอะไรอย่างเงี้ยคือมันสนุกไปหมด
อืม
เราก็ใช้ชีวิตแบบสนุกไปเลยอะตอนนั้นนะก็คือแบบนอนดึกทำกันบ้านจนดึกแบบทำกันบ้านในคือทำกันบ้านบทอะค่ะทำกันบ้านดึกไม่สนใจเวลานอนตื่นมาไปกองเดี๋ยวค่อยนอนเอาเว้ยอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นแบบมันจะเป็นอย่างนั้นนะคือมันสนุกกับชีวิตมากแล้วมันแบบสบายสบายใจที่จะทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็
อืม เอ้า เออ
อืม
ไม่ดีนะคะคือต้องนอนให้ครบ8 ถึง 10 ชั่วโมงนะคะ
น้องออมต้องทำให้ได้ก่อน น้องออม
วันนี้เรานอนถึงนะคะวันนี้เรานอนตั้ง7 ชั่วโมงเนี่ย
เมื่อคืนบอกว่านอนตีสองตีสาม
วันนี้โทรรายงานกันทั้งคืนต้องคุณต้องรายงานกันเหรอเนี่ย
สามสี่ห้าหกสามชั่วโมง
5 ชั่วโมง
ไม่ถึง
บ้าตีหนึ่ง
อ่ะเขาตีกันแล้วค่ะ
โกหก
แฟนคลับตีกันแล้วค่ะ
เอาไม่ได้โกหกพี่หลิงหาว่าโกหกอ่ะ
คุณต้องรายงานกันตลอดอุ้ย
คุณไม่มีสิทธิ์
เธออย่ามา
คือเมื่อกี้เพิ่งคุยกันว่าเมื่อคืนนอนกี่โมง
ไม่พี่หลิงบอกว่าพี่หลิงอ่ะนอนตีหนึ่งตีสองออมก็บอกเออเออเหมือนกัน
ใช่สองสามสี่ห้าเธอบอกว่าหกสี่ชั่วโมงเธอบอกว่าเธอตื่น6
มันจะ
โมง
ออม6:30
เนี่ย
น่ะน่ะคุณผู้ชม
โอเคโอเคไม่เถียงกันแล้ว
เขาเป็นอะไรกันนะคะเขาต้องมานั่งรายงานเรื่องการนอนแล้วมานับชั่วโมงกัน
ไม่ให้เถียงแล้ว
ไม่รู้ดิฉันว่ามันไม่ปกติค่ะมันไม่ปกติค่ะคู่นี้
คือนายดูจอด้วยดิ
เออ
อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ฮะ
เธอ
อะไรคะ
มันยังไงอะคู่เนี้ยเดี๋ยวก่อน
ไม่เราก็อย่างนี้แหละ
เป็นเพื่อนเป็นซิสก็ตีกันได้นะคะ
อ๋อเป็นซีก็หยุ่มกันได้อย่างนี้หยุ่มกันแบบน่ารั่กน่ารัก
ใช ถูก
ตอนนี้แฟนคลับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเอาจริงๆมันเราตั้งรับกับมันยังไงดีวะกับความไหนจะความโด่งดังของเราในครั้งนี้แน่นอนแล้วมันก็ต้องมาพร้อมกับข่าวนู่นข่าวนี้มาพร้อมกับการถูกจับตาอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละคนเตรียมรับมือตรงนี้ยังไงบ้างเพราะมันก็ดำเนินมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วย
อื ม อืม
คือเราว่าเราก็ทำตัวเหมือนเดิมก็ดีนะคะหมายถึงว่ามีวินัยเหมือนเดิมคือพวกเราสองคนอะเอาพูดตรงๆตั้งแต่รู้จักพี่หลิงมาแล้วก็รู้จักตัวเองมา เราไม่ได้เป็นคนดื้ออะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแบบการที่เรามีวินัยแบบนี้เราก็เขาเรียกว่าอะไรตั้งใจทำงานแบบนี้ต่อไปมันก็โอเคแล้วอ่ะมันก็จะมีคนรักทำผลงานเป็นตัวแบบอย่างที่ดีให้กับ สังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคแล้วอืม
อืม
โอ้ย โอ้ยน่ารักน่ารักจนแบบไม่อยากให้รายการจบเลยนี่แล้วเราก็ยังไม่ได้จบหรอก
อ้าว
อ้าวมีอินเตอร์เขามี inter fan อยู่แล้วเมื่อกี้เหมือนเขาทักไปแล้วรอบหนึ่งแต่ inter fan คนนี้อาจจะเพิ่งมาเพราะเวลาเขาทำ time zone อาจจะไม่ตรงกันทักเขาอีกสักที inter fan นิดนึง
Hello international fans.
Hi
Are you watching us?
Hello
You can comment down below to talk with us, right?
Yes Thank you for watching.
เขาบอกไม่อยากให้จบแล้วเราจะอยู่กันถึงตี 4:30เลยนะคะคุณผู้ชม
ตีสี่ครึ่งออมนอนหลังเก้าอี้นะคะ
กับใจซ่อนรักเหลืออีก5 EP ถูกไหม5 EP
ใช่ 5 EP
5 ตอนเนาะอีก5ตอนนะ ปล่อยให้นิดนึงให้ติดตามห้ามพลาดอะไรยังไงความเข้มข้นของคุณเพราะหลายคนเขาบอกโหอีก5 EP มันน้อยมากเอาอีกแล้วออมต้องนอนแล้วล่ะพี่ว่า
ไม่บางครั้งออกซิเจน
สภาพคนนอน8 ชั่วโมง
บางครั้งเนี่ยตอนนี้หนูไม่ได้ง่วงแบบบางครั้งแบบถ้าออกซิเจนไม่พอคนเราก็หาวได้นะหนูไปหาข้อมูลมา
มา spoil อีก5 EP
หาหัวจนต้องหาข้อมูล
หลิงแล้ว หลิง งงจังเลยเนาะ
ถึงกลับไปหาข้อมูลว่าทำไมตัวเองหาวอ่ะเนี่ยแก
ไม่ธรรมดานะคนเนี้ยเด็กแสบเด็กแสบ
น่ารักน่ารัก เป็นคนน่าเอ็นดู
spoil นิดนึงอ่ะเร็วความเข้มข้นของคุณอีก5 EP ที่เหลือ
ความเข้มข้นนะคะของ EP หน้า เอา EP หน้าก่อนก็จะเป็นสิ่งที่แบบหลิงว่าทุกคนน่ะ เห็นแล้วจะกรี๊ด ต้องติดตามอาทิตย์หน้าตั้งแต่โซฟายังห้องนอน
ใช่ค่ะ
และทำไมคุณหมอถึงทำแบบนี้
อ่ะ
แต่ทำไมน้องเอิญถึงทำแบบนี้ด้วย
แล้วทำไมน้องเอิญถึงทำแบบนี้ก็ต้องไปดูนะคะ แล้วก็ EP ถัดๆไปความเข้มข้นก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกตอนค่ะ ห้ามพลาดสักตอนเลยนะคะ
อืม
อย่าลืมชมนะคะ ใจซ่อนรักค่ะที่ช่อง3กับ33วันจันทร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ดูย้อนหลังได้ทาง
ทาง Netflix แล้วก็3 Plus ค่ะ
แล้วไอ้
ค่ะ
ยังไม่จบเลยนะละครแต่คนก็บอกแล้วว่าใจซ่อนรักภาคสองต้องมาค่ะ
ยังไม่จบ
ขอให้ได้มีเถอะค่ะ อยากจะแสดงผลงานดีๆออกไปให้แฟนคลับเหมือนกัน
อืม มีโอกาสไหมสำหรับตัวเราคิดว่ามันน่าจะไปต่อได้ไหม แต่คุณแบบ
อันนี้หรอ
ไม่รู้อ่ะ
อืม
เธอรู้ไหมหลิงหลิงควอง
หึ
เธอรู้ไหมหลิงหลิงควอง
ก็ แต่หลิงว่าถ้าแบบกระแสดีมากๆก็ไม่แน่
อ่า
มันก็จะมีโอกาสถ้ากระแสแบบดีมากๆอ่ะ
แค่นี้ก็มาแล้วเอาทุกคนได้ยินแล้วนะคะถ้ากระแสดีมากๆนะคะคุณต้องรู้ว่าต้องทำหน้าที่กันยังไงนะคะเป็นแฟน
ใช่ ใช่
โอ้แต่เรามีทุกคนคอย support ตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
ดูถ้าที่ คือแบบถ้าที่ตัวเองพอใจเลยเราแบบเราไม่อยากบังคับให้แบบ
อืม
ช่วยกันปั่นนะอะไรอย่างเงี้ยคือทั้งหมดที่ออก
เออ
อืม
มาคือเหมือนแบบทุกคนเขาตั้งใจทำให้เราเองอ่ะเราก็เลยแบบเออดีใจตรงนี้ด้วย
เออเออ ก็ต้องไปลุ้นกันแต่ว่าอย่าเพิ่งไปลุ้นกันเลยเอาอันนี้ก่อนอีก4-5
อืม
EP นะที่เหลือก่อนเนาะต้องไปตามกันก่อนอืม
EP 4 สนุก ขนาดเราดูแล้วเรายังรู้สึกว่าเรายังกรี๊ดเลย
อุ้ย
เราดูแล้ว
อืม
แล้วมันดีมาก
โอ้ย
ถ้าไม่ดูก็คือพลาด
คุณหมอเขาขายของเก่งมากนะคลินิกเขาถึงลูกค้าเยอะอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่คลินิกนะคะโรงพยาบา
อ่ะ โรงพยาบาลโรงพยาบาลอุ้ยตาย
ล
จากคลินิกเล็กๆเป็นโรงพยาบาล
แล้วไปบัฟก็ไม่ได้อีก เคลมอีกอ่ะ
เออ
คุณหาได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะมีแฟนมีตที่ฮ่องกง
ใช่ค่ะ
ใช่
เร็วๆนี้จะมีแฟนมิตที่ฮ่องกงนะคะ
บอกหน่อย บอกกันหน่อยยังไงคะความพิเศษครั้งนี้สำหรับเมืองไทยมีไปแล้ว
ความ ความพิเศษครั้งนี้นะคะ มันเป็นครั้งแรกที่เราบินไปหาเขาที่ฮ่องกงเลยซึ่งดีใจมาก
เออ
ซึ่งปกติมีแต่ inter fan ที่บินมาหาเราใช่ปะ
ใช
ครั้งนี้เราจะได้บินไปหา
่
inter fan แล้วค่ะ
อืม
เย
โอ้
แล้วเราก็ยังเตรียม
้ อืม
เพลงให้พวกคุณได้ฟัง
ใช
อ่
ด้วย
่
าเอ๊ะมีใครพูดเป็นภาษา
ภาษาจีนได้ไหมคะ
หลิงค่ะ เอาเป็นจินว่าอะไรคะ
ถามเป็นจีนก็ได้ค่ะเพราะว่าเป็นแฟนจีนเยอะมาก
ได้ได้ให้สำหรับแฟนฮ่องกงเออแฟนจีนฮ่องกงเยอะมากเลย
สำหรับแฟนฮ่องก ง Hello 香港嘅粉絲，中國香港嘅粉絲朋友們，大家好啊！我哋下一站就會去到香港粉絲見面會，希望下個月17號可以同大家見面。詳細嘅地點又或者係時間，仲未知道，但係你可以去
อ่า
泰國三台嘅官方網了解詳細嘅資料。
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
係啊，希望下個月見啦。
โอ้นี่แต่แฟนคุณ
เออ
คง <laughs> เขาบอกว่าซับไตเติลเขาด้วยนี่ก็จะแปลให้แต่ว่าไอ้กลัวจะคนละเรื่องกัน
เออเอาจีนจีนกลางไหมคะจีนกลางเมื่อกี้จีนกวางเลย
คุณต้องแปลด้วยสิอ้าว คุณจะจีนกลางอีกเหรอคะ
หนูหลายหลายจีนมากค่ะ
ได้หมด แปลอันเมื่อกี้ก่อนดีกว่า
แปลนเมื่อกี้เหรอคะก็
เมื่อกี้กวางตุ้งเหรอแคทอลิส
ฮะ
เมื่อกี้กวางตุ้งเหรอ
กวางตุ้งกวางตุ้ง อันนั้นภาษาบ้านเกิดหนูเอง
อ่า ขอซับแฟนไทยแบบน้อยใจขอซับค่ะอยากรู้ด้วยค่ะ
แฟนไทยเหรอแฟนไทยจริงๆก็คือเมื่อกี้ที่บอกว่าเออเดี๋ยวเดือนหน้าจะไปหา
อืม
มีแฟนมิตที่ฮ่องกงนะคะวันที่17ส่วนรายละเอียดก็สามารถติดตามตาม เพจช่อง3เลยแล้วก็ดีใจมากที่สามารถไปหาพวกคุณนะคะ
เพราะแฟนไทยเขาจะบินตามคุณไปที่ฮ่องกงค่ะ
ใช่很高兴可以去找你们了。
เออ
你们来的时候说希望可以在香港见，那
เออ
下个月可以去找你们了，非常高兴，谢谢你们，别忘了下个月17号在香港见。
จ้าช่างก่อนจ้า
แต่เรื่องวันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเพราะยังไม่ได้คอมมิต
เขาชัวร์แล้ว
ลงโซนแล้วเหรอ
ชัวร์แล้วเหรอไม่หรอ
ชัวร์แล้วแต่ว่ายังไม่ officially แบบ release ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปต้องไปติดตามกันในเพจของ
อ๋อ
ใช
คุณเนาะ
่
อ๋อ
ก็ไปนั่นไปที่อ่ะต้องแบบว่า ครบเครื่องจริงๆนะสองสาวนี้ไม่แปลกใจเลยทำไมคนถึงรักมากมายขนาดนี้แฟนเยอะมากเยอะมากจริงๆแล้วพิมพ์กันไม่หยุดไม่หย่อนคุณไม่ทำงานกันเหรอคะ
กี่คนแล้วอ่ะ กี่คนแล้วอ่ะ
เออ เยอะมากคนมันชอบมากอ่ะ
ว้าย
แล้วแฟนอินเตอร์ก็มากันพี่ก็อ่านไม่ออกนะภาษาจีนอ่ะเออ
อินเตอร์เหรอ 从早上开始可以看到你们。
เจ้าช่างเหรอ
今天
เราอยู่ในโรงเรียนสอนภาษานะคะ
你们在看我们的脸蛋吗
bilingual นะคะตอนนี้ เออ
So do you want English version of these?
Can you translate it?
Translated into English, right?
Yes, for Interfan.
Okay, so we are going to have like a meeting in Hong Kong for the first time for the international fan that's right there around that date. So you can go meet us because this is the first time that we are going to fly to Hong Kong and meet you guys. See you very soon in Hong Kong.
Yeah. Yeah.
อุ้ยเขาบอกไป global กันค่ะอุ้ยเดี๋ยวรอสิรอ
Yes, real.
Global.
ก่อน เอาฮ่องกงก่อนเนาะ
Yeah, it's
global เดี๋ยวค่อยไปกันทีหลัง
very excited. We can go to see you guys.
แฟนคุณเยอะมากจริงทุก
ใช่
So keep the
คนไทย
we're
date.
ขอบคุณมาก
yeah
Yeah, so keep the
เลิศ
looking
day.
มากๆเลยนะคะ
We really, really hope to meet you in Hong Kong.
yeah.
พร้อม จริง
And we also prepared a surprise.
Yes, sir. Yes.
The fuse version songs. Maybe I'm Cantonese or Chinese and you sing
Yes. I think it's going to be like yes, my favorite song.
your favorite song. Yeah.
ๆคู่นี้นี่เวลาอยู่กันนอกรอบนี่อ้อนกันอะไรอย่างนี้ไหมเขาเห็นนี่จะเดี๋ยวผัดกันผัดไปมองตาอ้อนน้องก็อ้อนพี่พี่ก็อะไรน้องตลอดเวลาจริงเวลาอยู่กันนอกรอบก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วไหมคะเนี่ย
ก็อยู่กันปกตินะ ตอนไหนอยากเล่นก็ไปเล่นด้วย
อืม <laughs> อยากเล่นก็ไปเล่นด้วย
อืม
แล้วพี่ล่ะคะเป็นไงน้องก็เปิด standby ให้น้องไหมคะ
ก็ทำตัวปกติหมายถึงว่าหลิงก็ทำตัวอย่างนี้
อืม
เออ
เออก็จะมีช่วงมันก็เป็นอย่างนี้
คือเป็นธรรมชาติกันอย่างนี้อยู่แล้วเพราะเราดูสัมภาษณ์คือแบบเดี๋ยวคนนี้ก็เหมือนจะเอาไปอ้อนอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบว่า
ไม่ ใช่หลิงไม่ ก็อย่างนี้แหละใช
ออม่ขี้อ้อนค่ะไม่ว่าจะเป็นกับพี่หลิงหรือกับใครก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยออมจะแบบอ้อนๆหน่อย
น่ารักจัง ใครก็ตามก็ขี้อ้อน เออ
เออ
อ่ะ
Looking forward to see you guys by the way <laughs>
<laughs> ก่อนจะจากกันไปขอท่าน่ารักน่ารักกับแฟนๆหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ย
หนึ่งขอสามท่านะหนึ่งอ่ะ หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าให้หน่อย
เห็นท่าเหรอ
เอ้ยเพิ่งเขาทำท่าเหมือนกันแล้วค่ะคุณดีใจด้วย ขอท่าสุดท้าย
ท่าสุดท้ายเหรอ
อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ้น่ารักมากเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งหลิงหลิงแล้วก็ออมเองนะคะที่มาพูดคุยกับซีรีส์น่ารักที่ฮอตมากๆตอนนี้อย่างใจซ่อนรักย้ำอีกทีเลยค่ะวันไหนยังไงคะทางช่องทางไหน
ย้ำอีกทีนะคะ ทางซีรีส์ใจซ่อนรักของเรานะคะ สามารถติดตามชมทางช่อง 3 กด 33 นะคะ ดูมือถือโหลดแอปพลิเคชัน 3 plus ค่ะ ส่วนใครที่ดูไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถดูย้อนหลังทาง Netflix แล้วก็ 3 plus ได้นะคะ แล้วก็ อย่าลืมติดตามช่องทางออนไลน์ของเราด้วยนะคะ ทาง IG X หรือว่า TikTok ก็ได้ค่ะ เราก็จะมีแบบ ให้หายคิดถึงกันเรื่อยๆ
โอเค
นะคะ
ได้เวลาที่เราต้องปล่อยให้ออมไปนอนแล้วนะคะ
ขอเถอะ
ไปทำงานต่อ
หนูขอให้น้องออมได้นอนสัก5 นาทีได้ไหม
แต่กิน
ก็ยังดีใช่ไหม
มือลิงลิงเหมือนชาชิวเลยเธอไปจับชาชิวมาหรือเปล่า
นี่
อุ้ยเธอ
กลิ่นเหมือน
ไปนอนเถอะลูก
สบู่หมา
เมื่อกี้เข้าห้องน้ำมา
ใช่ใช่ โอ้น่ารักมากๆเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งเลยสำหรับหลิงหลิงฟองแล้วก็ทางน้องออมด้วยนะคะโอ้แฟนๆเพิ่งเข้ามาอ่ะไม่เป็นไรใครที่ดูไม่ทันก็เดี๋ยวเราจะมีย้อนหลังให้ดูได้แหละไปตามดูความน่ารักได้ว่าความน่ารักของเขาคงอยู่ตลอดไปอย่างนี้นะคะก็อวยพรให้ทั้งคู่แบบว่าประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจเนาะ
ขอบคุณค
สาธุค่ะ
ซีรีส์ใจซ่อน่รักด้วยที่ดังอยู่แล้วก็ดัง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 ขึ้นไปอีกรวมถึงแฟนมิตในฮ่องกงที่กำลังจะมีขึ้นด้วยนะคะ
ะ
ค่
ขอบคุณนะค
ไว้มีโอกาสก็มาหาพวกพี่อี
ะ
ะ
กนะเอาความน่ารักสดใสมาให้พวกพี่หน่อย
ขอบคุณค่ะได้เลยยินดีสุด
ค่ะ
โอเควันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ๆบ๊ายบายชาชิว
บ๊ายบายปาเป้ามันบ๊ายบายไปป
ปอปอมาด
ี